ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มตัว Google แปลภาษานะครับ หรือว่า Google Translate นะครับ ลงในตัว Google Chrome นะครับสำหรับท่านใดนะที่ใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์ตัว Google Chrome อยู่นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ว่าไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะครับ อยากจะมีตัวช่วยดีๆไว้นะครับ ไว้แปลภาษานะครับ เวลาท่านไปเจอเว็บไซต์หรือว่าบทความอะไรนะครับ ข้อความอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษนะ คุณสามารถใช้ตัว Google Translate นะจะแปลทั้งหน้าเลยก็ได้นะครับแปลหน้านี้ทั้งหน้าเลยก็ได้ หรือว่าจะลากคลุมนะ แล้วก็คลิกขวา เดี๋ยวผมค่อยทำให้ดูนะครับ แปลได้เลยนะครับสำหรับวิธีการนะเอาว่ากันที่วิธีการก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตัว Google Translate ออกก่อนนะครับผมลบนะ วิธีการนะ พอคุณเปิดเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ให้คุณมาที่คำว่าร้านค้าบนเว็บ หรือว่า Google Store นะครับ หรือว่าถ้ามันไม่เจอยังไงนะ ที่ช่องค้นหาเนี่ยให้คุณพิมพ์คำว่า Google Store นะครับ พิมพ์อย่างเงี้ย Google Store คุณจะเห็นเนี่ยตัว google.com นะ แล้วก็ Chrome Web Store คุณคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันเดียวกันใช้ได้เหมือนกันนะครับ คราวนี้ถ้ามันไม่ได้โชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ยไอตัว Google Translate เนี่ยให้คุณพิมพ์คำว่าแปลภาษากรณีมันไม่เด้งขึ้นมาแบบอย่างผมนะ ให้คุณพิมพ์นะ แล้วก็ขอ enter หนึ่งครั้ง คุณจะเห็นอยู่ที่หัวมาเลยนะ มันจะขึ้นนำมาเลยนะครับ ให้คุณคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเสร็จคุณจะเจอหน้าต่างนี้คุณอ่านดูก่อนก็ได้นะครับ คราวนี้วิธีการนะเพิ่มนะ ให้คุณมาง่ายๆ ให้คุณมาคลิกที่ตัวนี้เลย เพิ่มใน Chrome นะครับ แล้วก็มันจะมีหน้าต่างเนี้ยเด้งขึ้นมาถามอีกรอบ ให้คุณคลิกคำว่าเพิ่มส่วนขยายแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถ้ามันไม่โชว์อย่างเงี้ยกรณีมันไม่โชว์ในแถบนี้นะ เพื่อให้มันง่ายต่อการใช้งานนะ ให้คุณมาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็คุณเห็นไหมเหมือนกับไอ้ตัวปักหมุดเนี่ยนะ ให้คุณเอาเมาส์มาคลิกปักหมุดไว้ ให้มันปักหมุดอยู่บนแถบงานด้านบนนี้นะครับ คราวนี้นะครับวิธีการใช้งานนะตัว Google Translate หรือว่าตัว Google แปลภาษานะครับ ก็ง่ายๆกรณีสมมุติหน้าเนี่ยนะครับ มันมีเป็นบทความภาษาอังกฤษอะไรเนี่ยนะครับ คุณจะแปลทั้งหน้าคุณก็มาที่ตัวนี้ แล้วก็แปลหน้านี้นะครับ หรือว่าคุณจะพอใจแค่ว่าเอาแค่บางประโยคคุณก็ลากคลุมนะครับ ใช้เมาส์ลากคลุมเอาแบบตัวนี้นะ คุณจะเอาแค่บางประโยค คุณก็ลากคลุม สมมติตัวนี้นะ กูลากคุมแค่นี้จะเอาแค่ประโยคนี้ แล้วก็เห็นไหมมันก็จะแปลมาให้นะครับ หรือจะเอาทั้งหน้าเลย ก็มาที่ตัวนี้นะครับ แล้วก็แปลหน้านี้เขาก็จะแปลให้ทั้งหน้านะครับ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะสำหรับวิธีการเพิ่มตัว Google Translate นะครับ หรือว่า Google แปลภาษานะครับ ลงใน Google Chrome นะครับ ยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ